อื้อหือ
อืม
โอ้
อนามัยเต็มเลย ยังไงที่นอนพี่
มีทีวีไหม
ไม่มีอะไรทุกอย่างเลย วาไรตี้บอกอะพอเต็มห้องเสร็จปุ๊บแล้วก็ย้าย
ย้าย
ย้ายให้ไปอยู่ที่หอ
ตอนที่เขาแจ้งย้ายออก
อืม
ก็เจอสภาพนี้มาทำความสะอาด
ยังไง เราไขเข้าไปเป็นไงบ้าง
ก็เจอสภาพนี้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ขยะเต็มเลย เป็นภูเขาเลย
ผู้เช่านี่เป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
เป็นเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงเขาอยู่มานานนี่ครับ
ค่ะ อยู่ประมาณเป็นปีแล้วค่ะ
อืมปกติก็อยู่กันกี่คน
คนเดียว
อ๋อคนเดียวเช้าก็ไป
เช้าก็ไปทำงานเย็นก็กลับปกติ
อืม ปกติเลย
ค่ะ
แล้วล่าสุดเขาออกเขาเขาแจ้งย้ายไปเมื่อไหร่ครับ
ก็ต้นเดือนค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วเขามีค่าเช่าค่าติดคงติดค้างอะไรไหมไม่มีเลยเคลียร์หมดทุกอย่าง
ไม่มีค่ะ ค่ะ จ่ายปกติค่ะ
แล้วเรามาเจอเรามาเปิดห้องเราเพิ่งมาเปิดห้องเหรอครับ
ค่ะ มาทำความสะอาด อยากอยากจะเตือนแบบสังคมแบบคนแบบนี้อยู่แบบ
อืม
ลำบากมาก
อ๋อ
ไม่ได้ผู้ชาย
อันนี้เขามาหาเพื่อนเขาแล้วเขาเจอ
มองเขาเลย
เราดูแลแล้วเราเจอแบบนี้
พี่ครับเราเจอแบบนี้แล้วในความรู้สึกเราเราคิดว่าคนเช่าเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบไหน
น่าจะไม่ปกติค่ะ
อืม
น่าจะไม่ปกติ ใช่ ถ้าคนปกติจะไม่สภาพนี้
อืม แล้วคิดว่าเหมือนเขาแบบเช่าหออยู่แล้วพอ พอมีขยะเยอะๆแล้ว
ขยะขยะล้นก็น่าจะย้ายหอเลยค่ะ ถ้าขยะเต็มห้องปุ๊บน่าจะย้ายย้ายหอใหม่เปลี่ยนห้องใหม่
อืม อืม อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราทราบจากหอที่ที่เราเคยได้ข่าวว่าลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนเช่าลักษณะคิดว่า
เหมือนกันน่าจะเหมือนกัน
น่าเหมือนกัน
ค่ะ
และพฤติกรรมคือ ขยะ เต็ม
เต็มห้อง เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าแล้วจะจะจะย้ายเหรอ
แล้วก็จะย้าย
อืมครับผม เรามาช่วยทำอะไรครับวันเนี้ย
อ๋อมาช่วยแม่บ้านครับ
เหรอครับเรา
<laughs> อันนี้ของอาสาครับอาสาช่วยครับ
อ๋อ ช่วยแม่บ้านอะไรครับเนี่ยอะไรที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ ขยะทั้งนั้นเลยพี่สารพัดเลยครับ
อ๋อมันเป็นมันเป็นยังไงครับผู้ผู้เช่าเหรอ
ของผู้เช่าครับผู้เช่าเอ่อมาอยู่เขาบอกว่าเป็นปีแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งย้ายออกไปเพราะน่าลักษณะครับแบบของแบบทิ้งขยะทิ้งเสร็จอ่าแก้วน้ำอะไรเสร็จ
อืม อืม
ที่ใช้แล้วต่างๆอ่ะ
อืม
พอเต็มแล้วก็คงย้ายออกไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้แม่บ้าน
อ๋อครับผม ครับผมอันอันนี้ก็คืองานของเราเหมือนกันช่วยเหลือสังคม
ดำเนินการ ก็ช่วยช่วยครับ <laughs> ช่วยช่วยหน่อยครับ
โอเค โอเค